เอาละครับ
ครับ
TB Takeoff กลับมาอีกรอบครับ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่เต้
อันนี้จะเป็นวัดมหาธาตุแล้วครับ
อ่าเรามาที่วัดมหาธาตุกันต่อนะครับที่นี่ก็เปิดไฟเหมือนกันนะครับ
ครับ อืม
วันนี้วันสุดท้ายเหมือนกัน เราจะมาเก็บตกกันดูว่าที่นี่บรรยากาศเป็นยังไงเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวเราดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะ
อืม แต่งไฟสวยนะครับที่นี่
อ่าไฟสวยงามมากครับ ดูสดใสนะ
ครับ
อ่า บรรยากาศก็จะแตกต่างจากเมื่อกี้นิดหน่อยนะ ทางนี้ก็จะเป็นแบบ
อืม
ดูสว่างสดใสหน่อย
ครับ
อันนี้คือโมเดลนะครับ
ครับ
คาดว่าถ้าวัดอยู่ในสภาพสมบูรณ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ
อืม ใช่ครับ
อ่า โอ้โห ถ้าสมบูรณ์นี่สวยมากเลยนะ
ครับ
ใหญ่มากด้วยนะ
ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูสภาพที่แท้จริงกันนะฮะ ว่าเป็นยังไงตอนนี้
ครับผมลองดูกันครับ
ครับ
นี่จะเป็นจิตรกรรมฝาผนังวัดมหาธาตุครับ
อืม นี่นะครับ ประวัติโดยย่อนะฮะ
ไม่รู้ข้างในจะเห็นตัวจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าเขาเอาออกมาให้ดูตรงนี้
ครับผม
ครับ
จิตรกรรมฝาผนังวัดมหาธาตุพบปรากฏอยู่ในปรางทิศด้านตะวันตกเฉียงเหนือนะครับผมของปรางประธาน
อืม
อ่า บริเวณผนังด้านทิศตะวันออกเขียนเป็นภาพ พระประธานใหญ่เต็มผนังประทับอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว
ครับ
บนหลังซุ้มเรือนแก้ว เขียนเป็นรูปซุ้มโพ ผนังด้านทิศเหนือเขียนเป็นภาพพระอดีตพุทธจำนวน สิบสี่ องค์
ครับ
อยู่ในปางสมาธิและปางมารวิชัย ประทับนั่งบนฐานดอกบัวใต้ซุ้มเรือนแก้วด้านบนมีซุ้มโพ ระหว่างพระอดีตพุทธมีสาวกสามองค์ นั่งประนมมือ ภายใต้ฉัตร ส่วนด้านทิศใต้ปัจจุบันเป็นภาพจิตรกรรมได้เสื่อมสภาพไปแล้วนะฮะ
อืม ครับ วัดมหาธาตุนะครับ จะเป็นพระอารามหลวงครับ
ครับ
ตั้งอยู่ใกล้วัดราชบูรณะในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ของพระนครศรีอยุธยาครับพี่
ครับผม
สร้างในสมัยพระเอ่อสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง
อ่า มีน้องมาเที่ยวด้วยน้อง
อ่า
น้อง เราเดินไปทางซ้ายหรือทางขวาก่อนดีครับ
อ่า ขวาไหมพี่
ได้ครับไป
นี้มันไปทางไหนอ่ะ
อันนี้สร้างตั้งแต่เอ่อสมัยพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งครับแต่ว่าไม่แล้วเสร็จ
อ๋อครับ
สวรรคตซะก่อนแล้วก็เลยสร้างเพิ่มเติมจนเสร็จในสมัยเอ่อสมเด็จพระราเมศวรพี่
อา
เจดีย์ลายหมายเลขสิบสี่ครับตั้งอยู่บริเวณด้านทิศตะวันออกของวัดเป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมก่ออิฐถือปูนนะฮะ อ่ามีขั้นซ้อนลดหลั่นกันถึงสี่ขั้นครับ
ครับผม อื
บนฐานสี่เหลี่ยมเพิ่มมุมไม้ยี่สิบบริเวณขั้นที่หนึ่งถึงสามพี่
ม
อ่าขั้นที่หนึ่งถึงสามของแต่ละด้านเนี่ยจะมีซุ้ม ซุ้มจะนำโดยรอบระหว่างซุ้มประดับด้วยเอ่อลายปูนปั้นรูปเทวดาครับ ชั้นที่สี่ของทุกด้านมีการประดับปรางจำลองสลับกับลายปูนปั้นรูปพระพรหม ส่วนยอดบนสุดประดิษฐานสถูปสำริด ปัจจุบันเนี่ยมีการนำมาจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาครับ จากรูปแบบทางสถาปัตยกรรมขององค์เจดีย์แล้วก็ลวดลายปูนปั้นรูปเทวดา
ครับ
ก็แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลศิลปะล้านนาที่ผสมผสานอยู่พี่
อา มีความเป็นล้านนาผสมผสานอยู่ด้วยนะ
อืมครับ
ตรงนี้เป็นโบราณสถานที่สวยมากนะครับ มี
ครับ
รากต้นไม้ แล้วก็มีหน้าพระโผล่ออกมา
เป็นเศียรพระพุทธรูปครับ
เป็นเศียรพระพุทธรูปนะครับอ๋อ
อ่า
ครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัด กันทางนี้นะครับ
ครับ ก็จะเป็นเศียรพระพุทธรูปในรากไม้พี่
ครับ อ๋อ
ก็คือเป็นเศียรพระพุทธรูปหินทรายที่แตกหักออกจากองค์พระแล้วก็ถูกรากต้นโพเนี่ยขึ้นปกคลุม ลักษณะของพระพักตร์จะค่อนข้างแบนแล้วก็กว้างครับ
ครับ
พระขบงและขอบพระเนตรป้ายเป็นแผ่นใหญ่ พระโอษฐ์กว้างเป็นแนวตรงขอบพระโอษฐ์ยกเป็นสันขึ้นเล็กน้อย เป็นรูปแบบศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนกลาง กำหนดอายุไว้ได้ราวกลางพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดครับ
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนเป็นแบบ โบสถ์
ครับ
พระหลาย ๆ องค์เนาะ
ใช่ครับ
เป็นพระพุทธรูปเยอะ ๆ แล้วก็ ถูกเผาเนาะ
ครับ
ก็จะมีองค์ที่อยู่ตรงกลางที่ยังสมบูรณ์อยู่เนาะ
ครับ
ครับผม อา ดูแบบ
ตรงฐานนี้ก็น่าจะเป็นฐานเสาเนาะที่ผมเคย
ครับผม
รู้มา
ครับ
ไม่รู้สมัยนั้นแบบเป็นโบสถ์แล้วก็น่าจะมีหลังคาด้วยใช่ไหมพี่
น่าจะมีหลังคาครับ
น่าจะ
น่าจะมีหลังคามาก่อน แล้วก็
ครับ
ทรุดตามกาลเวลา เพราะว่าโดน
ครับ
เผาโดนอะไรด้วยอะเนาะ
อืมผมว่าถ้ายังสมบูรณ์นี่น่าจะสวยมากๆเลย
ครับผม ใช่ครับ เมื่อกี้ตามที่แบบแปลนข้างนอกเห็นไหม
อ่าใช่
อ่า ตัวเกือบ เกือบทุกหลังมีหลังคานะ
เออเออใช่ครับ
อาใช่ ๆๆ
อืม
เคครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปทางขวาดูนะครับว่าเป็นยังไงต่อ
ครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะเสริมเรื่องประวัติกันเล็กน้อยนะฮะ
ครับเชิญเลยพี่
อ่า วัดมหาธาตุเนี่ยเป็นปรางที่สร้างในระยะแรกนะครับ ของสมัยอยุธยาเลย
ครับ
ซึ่งได้รับอิทธิพลของปรางขอมปนอยู่
อืม
อ่า ชั้นล่างก่อสร้างด้วยศิลาแลงแต่ที่เสริมใหม่ตอนบนเป็นอิฐถือปูน
ครับ
สมเด็จพระเจ้าปราสาททองได้ทรงปฏิสังขรณ์พระปรางใหม่
ครับ
โดยเสริมให้สูงกว่าเดิม แต่ขณะนี้ยอดพังลงมาเหลือเพียงชั้นมุกเท่านั้นนะครับ
ครับ
จึงเป็นที่น่าเสียดาย เพราะว่ามีหลักฐานว่าเป็นปรางที่มีขนาดใหญ่มาก และก่อสร้างมาอย่างวิจิตรสวยงามมากตั้งแต่เมื่อพ.ศ. สองสี่เก้าเก้า
ครับ
กรมศิลปากรเนี่ยได้ขุดแต่งพระปรางแห่งนี้ พบซากของโบราณหลายชิ้น
อืม
ที่สำคัญนะครับ คือผอบศิลา ภายในมีสถูปซ้อนกันเจ็ดชั้น แบ่งออกเป็นซิน เงิน นาค ไม้ดำ ไม้แดงนะครับ
ครับ
แก้วโกมล และทองคำ
อืม
ชั้นในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและเครื่องประดับอันมีค่า ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ตรงนี้นะครับที่บอกว่าเป็นพระปรางที่ใหญ่มาก
อืมครับ
อ่า ที่มีหลักฐานว่าวิจิตรการตาแล้วก็ใหญ่มากนะครับผม
ก็น่าจะใหญ่จริงนะครับคุณขนาดแค่ฐานยังใหญ่ขนาดนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ตอนนี้ก็คือมันเหลือเป็นซากนะครับ เลยไม่รู้ที่มาแบบว่าเออมันเป็นแบบไหนยังไงนะครับผม
อืม จินตนาการได้เลยว่าโอ้โฮต้องแบบสูงตระการตามากแน่
ใช่ครับ ปัจจุบันนะครับ พระบรมสารีริกธาตุนำไปประดิษฐานไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติเจ้าสามพระยานะครับ
ครับ
สิ่งที่น่าสนใจในวัดอีกอย่างก็คือเศียรพระพุทธรูปหินทราย ซึ่งมีรากไม้ปกคลุมนะครับ
อืม
เข้าใจว่าเศียรพระเนี่ยอยู่แล้วก็หล่นลงมานะครับ ที่โคนต้นไม้สมัยเสียกรุงนะ
ครับ อืม
จนรากไม้เนี่ยปกคลุมแล้วก็มีความสวยงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะ
ครับ อืมน่าจะใช้เวลานานมาก
ใช่ครับ
ครับ
ตั้งอยู่ตรงเชิงสะพานเป่าถ่าน
ครับ
ทางทิศตะวันออกของวัดพระศรีสรรเพชญนะครับ
ครับ
ตรงนี้นะครับ เป็นกำแพงยาว แล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่กันเรียงรายเต็มกำแพงเลยครับผม
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นซากพระพุทธรูปที่โดนเผาเนาะเป็นสีดำหมดเลย
ครับ
โอ้ไม่อยากจะคิดเลยว่ายุคก่อนสมัยนั้นเนี่ย จะรุ่งเรืองขนาดไหนนะฮะ
อืมใช่ครับ
โอ้พระอยู่เต็มไปหมดเลย
ดูแบบสถานที่แบบยิ่งใหญ่อลังการมาก
ใช่ครับ ใหญ่มากๆครับ ใหญ่มาก
ครับ
ๆ ทั้งสองวัดเนี่ยมีความ แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะบรรยากาศหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ ใช่ครับ
นี่ครับ เราเดินเข้ามาเนี่ย ยังมีพระพุทธรูปทั้งสองข้างทางตลอดเลยครับผม
ใช่ครับ
อ่า
ส่วนนี้น่าจะยาวตลอดแบบรอบด้านเลยครับ
ครับ แล้วก็ตรงที่เป็นตรงนี้ที่เป็นกลมๆเล็กๆทางขวาเนี่ย ก็คืออย่างที่พี่เต้บอกครับ มันคือเสาเนาะ
ครับ อืม
อาจจะเป็นอะไรนะพี่เต้บอกเมื่อกี้
เป็นเสาที่ไว้รองรับหลังคา
อ่า เมื่อก่อนน่าจะมีหลังคาตลอดทางนะครับผม
ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าพอเผานะทุกอย่างมันก็พังลงมานะครับผม
ใช่พังทลายลงมาหมดครับ
ใช่ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราตรงตรงนี้ก็สุดทางเลยใช่ไหมครับเนี่ย
จริง ๆ ไปได้อีกนะครับ ถ้าจะลองเดิน
โอเคครับ
วนเป็นวงได้ครับ
ได้ครับ โห แต่พระปรางเนี่ยใหญ่มากครับผม
ใช่
แบบ
เลยนึกเสียดายนะครับ อยากจะเห็นไงว่าแบบตอนที่ไม่พังมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าตามที่เล่าไว้ในประวัติศาสตร์ก็คือวิจิตรการตามากนะฮะ
ครับ
แล้วก็เขาบอกว่ายอดสูงมากด้วย
อืม ใช่ครับ
อ่า ประเด็นก็คือว่าแค่ฐานยังใหญ่ขนาดนี้นะฮะ
ครับ
แล้วถ้าดูดิฮะ แค่ฐานยังใหญ่ขนาดนี้ นี่ฐานเองนะฮะ แล้วถ้าไปจนสุดยอดจะใหญ่ขนาดไหนฮะ
อืมใช่ นะ แบบ อื้อฮือ น่าจะแบบสวยงามแบบอลังการมากอะครับ
ใช่ครับ สวยมากๆเลยครับผม ถ้ามาอยุธยาต้องมาแวะให้ได้นะครับ สักครั้งในชีวิตนะ
ครับ
ตรงด้านตรงส่วนนี้คือด้านหลังของพระปรางนะครับ โอ้โห ขนาดด้านหลังยังใหญ่อลังการขนาดนี้นะฮะ ใหญ่มากๆครับ แค่ฐานเองนะครับ ถ้าเราได้เห็นยอดสูงนี่คงสวยมากๆเลย แล้วข้างในยังอีกกว้างเลยนะครับ เป็นโบราณสถานที่ใหญ่มากๆเลยนะฮะเนี่ย
ข้างในมีอีกกว้างมากเลยครับ
ครับ
แต่วันนี้น่าจะไม่ทัน
นั่นสิฮะ ตอนนี้เราใกล้เลยเวลาที่ทางโบราณสถานจะปิดแล้วนะฮะ
ครับ
เราสามารถเดินเข้าไปถ่ายเจดีย์ทันไหมพี่
ได้พี่ เดินเข้าไปถ่ายได้
ไปครับเดี๋ยวเราไปดูเจดีย์ข้างในกันอีกนิดนึงครับ ตรงนี้ก็คือจุดที่เป็นเหมือนเจดีย์เนาะ
ครับ เจดีย์ส่วนวัดมหาธาตุ
โอ้ใหญ่มากครับเป็นลานเจดีย์ใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นกันไปดูครับ
อลังการมาก เดี๋ยวดูไม่แน่ใจอาจจะขึ้น อ๋อ ลงได้
โอ้ใหญ่มากทุกคน
ครับ
อยากจะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นนะฮะว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงนะ
แต่มีอีกไกลเลยอะ
โอ้ยังอีกไกลเลยครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
เวลาของทางวัดเนี่ย
ครับ
ใกล้หมดเวลาแล้วพวกเราก็ต้องออกกันก่อนนะครับ งั้นยังไงก็ถ้ามีโอกาสเราจะกลับไปเก็บบรรยากาศที่เหลือนะ
ได้ครับ
ครับผมยังไงวันนี้เราสองคนเนี่ยก็
ปิดคลิปไว้เท่านี้เนาะ
จบ อ่าจบคลิปเอ่อเที่ยววัดแค่นี้ก่อนนะครับผม
ครับผม
มีโอกาสเราจะพามากันใหม่นะฮะโอเคครับสวัสดีครับ